เกี่ยวกับนกตัวหนึ่งค่ะที่เขาแบบมีอุดมการณ์ที่ต่างออกไปจากเพื่อนในนางนวล
BAREBOOK เล่มนี้ Gen Z อ่าน
ชื่อใบตองค่ะ
ใบตองอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 18 ค่ะ ชื่อว่านางนวลโจนาธานค่ะ
อาเป็น
โจนาธานลิฟวิงตัน
เล่มนี้ติด1ใน 50 สุดยอดหนังสือแห่งการพัฒนาจิตวิญญาณที่คลาสสิกตลอดกาลของ New York Times ด้วยนะคะ โจนาธาน ลิฟวิงสตัน นางนวล นิยายขนาดสั้นเชิงปรัชญา เขียนโดยริชาร์ด บาร์ก เล่มโปรดของน้องใบตองค่ะ แบบุ๊ก ยืมมาเล่าให้ฟัง
บางคนใช่ไหมคะจะมีแบบเหมือนความฝันหรือว่าเป้าหมายที่เขาอยากจะทำแต่ว่ารอบตัวเขาอะมันไม่ได้มีคนแบบ support หรือว่ามีคนทำแบบนั้นในหนังสือเล่มนี้โจนาธานนะคะก็คือชื่อนกของ ตัวหลักของหนังสือเล่มนี้เขามีแบบแนวคิดที่แบบต่างจากคนอื่นเหมือนกันมันเจ๋งมากสำหรับหนูค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนค่ะที่จะสนใจปรัชญาแบบเจาะลึกอย่างแนวคิดของนักปราชญ์นักคิดหรือไม่ก็ลัทธิขงจื๊อนะคะ แต่สำหรับหนังสือปรัชญาชีวิตมันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าค่ะ เพราะเป็นแง่คิดเรื่องราวทั่วไปในชีวิต เน้นความเข้าใจง่าย อ่านจบได้ในเวลาไม่นาน แต่ก็มีเนื้อหาน่าสนใจแฝงแง่คิด อย่างโจนาธาน ลิฟวิงสตันนางนวลเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดงานวรรณกรรมคลาสสิกระดับโลก ที่หลายคนเขายกย่องค่ะว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่ากล้าที่จะตั้งคำถามต่อขนบแล้วก็ความเหมาะสมต่างๆ เพราะ Gen Z คือช่วงวัยแห่งการแสวงหาทั้งความรู้แล้วก็ความหมายของชีวิตนะคะ น้องๆ จึงนิยมอ่านหนังสือที่หนักแล้วก็หลากหลายกว่าคนรุ่นอื่น ตามรายงานเมื่อปลายปี 2566 จาก Wattpad แพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับคนรักงานเขียน ไม่ว่าจะเป็นหนังสืออภิปรัชญา ฟิสิกส์ควอนตัม วรรณกรรมเข้มข้น หรือแม้แต่หนังสือปรัชญาหลายเล่มที่มีเนื้อหาซับซ้อนต้องตีความ หรือใช้ภาษาแบบนามธรรมเชิงเปรียบเทียบ หากก็ไม่ยากเกินการพยายามเข้าใจของเด็กรุ่นนี้ละค่ะ
เราใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆไม่ได้เหรอสำหรับ Gen Z ยุคนี้
น่าเบื่อมันดูแบบเปล่าประโยชน์มันดูแบบ ไม่มีคุณค่าในตัวเองที่แบบหนูตื่นมาหนูมาเรียนใช่ไหมคะก็ใช้ชีวิตแบบนี้วนลูปไปอะแล้วหนูจะตื่นมาในวันพรุ่งนี้ทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันก็แบบ
อา
เออหนูก็ไม่มีแรงที่แบบอยากจะตื่นมาอะไรเงี้ยสำหรับตัวหนู
อา